พ่อตู้อ้วน ผู้ยึดติด หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ พระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าบ้านค้อ จังหวัดอุดรธานี เวลาท่านเทศน์อบรมสั่งสอนพระเณร ท่านมักจะหยิบเอาเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งท่านเขียนบันทึกไว้ในชีวประวัติของท่าน นำมาเล่าเป็นคติธรรมสอนใจ เรื่องที่ว่านี้ก็คือเรื่องของพ่อตู้อ้วน ซึ่งพ่อตู้อ้วนนี้เดิมแกอยู่บ้านค้อนาราย อำเภอบ้านผือ แต่แกมีความสนใจในการภาวนา และได้ปฏิบัติธรรมมาแล้วประมาณ สามสิบ ปี มีการสมาทานรักษาศีลห้ามาโดยตลอด นอกจากนี้พ่อตู้อ้วนคนนี้ก็ยังมีการรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระไม่เคยขาด ต่อมาพ่อตู้อ้วนก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ บ้านอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหลวงพ่อทูล พ่อตู้อ้วนนั้นได้ให้ความรักและเอ็นดูหลวงพ่อทูลเหมือนลูกหลานคนหนึ่ง ต่อมาพ่อตู้อ้วนได้ไปสร้างกุฏิไว้ที่วัดสองหลัง แต่ละหลังห่างกันราว ยี่สิบ เมตร นอกจากสร้างกุฏิแล้วพ่อตู้อ้วนยังมีโครงการที่จะสร้างห้องน้ำห้องส้วมไว้ระหว่างกลางกุฏิสองหลังถวาย เพื่อพระจะได้ใช้ร่วมกัน จนต่อมาได้สร้างกุฏิเป็นที่เรียบร้อยสมประสงค์แล้วจึงคิดที่จะสร้างห้องน้ำห้องส้วมต่อไปตามโครงการ แต่ในจังหวะนั้นพ่อตู้อ้วนได้เจ็บป่วยขึ้นมาเสียก่อน บรรดาลูกหลานจึงได้นำพ่อตู้อ้วนไปรักษาที่บ้านค้อนารายอันเป็นบ้านเดิม อาการป่วยของพ่อตู้อ้วนก็มีแต่ทรุดและทรงไม่ดีขึ้นเลย จนในที่สุด แกก็ได้เสียชีวิตลงท่ามกลางญาติมิตรและลูกหลาน ในงานเผาศพของพ่อตู้อ้วนนั้น หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ ซึ่งท่านตอนนั้นยังเป็นฆราวาสอยู่ ก็ไปร่วมในงานนี้ด้วย ท่านได้ใช้ปัญญาพิจารณาความตายอยู่ตลอดเวลาว่า อนาคตต่อไปเราเองก็คงจะตายอย่างพ่อตู้อ้วนนี้อย่างแน่นอน เราจะหนีความตายนี้ไปไม่ได้เลย พ่อตู้อ้วนอายุเจ็ดสิบกว่าปีร่างกายแข็งแรงดี มีความขยันขันแข็งในหน้าที่การงานและการปฏิบัติธรรมอย่างไม่ท้อถอย บัดนี้พ่อตู้อ้วนนี้ได้ตายจากลูกหลานไปแล้ว ส่วนตัวเราแม้อายุยังน้อยก็มีสิทธิ์ที่จะตายได้เหมือนกัน อุปมาอุปไมยเหมือนมะม่วงลูกเล็กๆก็ยังหล่นได้ ตัวเราก็เช่นกันอาจจะตายภายในไม่กี่วันนี้ก็เป็นไปได้ หลายคนตายไปเมื่อมีอายุอย่างน้อยก็มีมากมาย แล้วเราจะมีอายุอยู่นานสักเท่าไหร่ เราไม่สามารถคาดการณ์ในความตายนี้ได้ ในวันนั้นนั่นเองนายทูลก็ได้คิดถึงเรื่องความตายอยู่ตลอดทั้งวัน ในขณะที่รดน้ำศพให้แก่พ่อตู้อ้วนอยู่นั้น นายทูลก็ได้มองเห็นเครื่องนุ่งห่มที่ติดตัวพ่อตู้อ้วน ว่าใส่เสื้อสีอะไรชุดไหนจำได้ทั้งหมด เมื่อออกจากงานศพแล้วก็เดินทางกลับบ้าน การไปในงานศพครั้งนี้ก็ไม่ได้คิดว่าพ่อตู้อ้วนจะมีจิตตกต่ำแต่อย่างไร มีความมั่นใจว่าพ่อตู้อ้วนนั้น ต้องไปเกิดในภพภูมิที่สูงแน่นอน เพราะแกทำบุญมามาก ปฏิบัติภาวนามานานตั้งสามสิบปี พูดง่ายๆว่าพ่อตู้อ้วนสร้างแต่คุณงามความดีมาตลอด จึงมีความมั่นใจว่าแกต้องไปสู่สวงสวรรค์ หรือไม่ก็ชั้นพรหมโลกอย่างแน่นอน ตอนนั้นจิตของนายทูลมีความผูกพันกับพ่อตู้อ้วนมาก พอตกกลางคืน นายทูลก็ได้นั่งสมาธิจนจิตดิ่งลงสู่ความสงบตามปกติ ในขณะนั้นได้เกิดนิมิตเห็นพ่อตู้อ้วนเดินเข้ามาหา จึงคิดว่าพ่อตู้อ้วนมาที่นี่ทำไม เพราะได้บำเพ็ญกุศลอย่างเต็มที่แล้ว ทำไมไม่ไปสู่สุคติเล่า ตอนนั้นคิดอย่างนี้จริงๆ พ่อตู้อ้วนเดินเข้ามาใกล้ กำลังจะถามว่าทำไมพ่อตู้จึงไม่ไปสู่สวรรค์ มาที่นี่ทำไมกัน พอพ่อตู้อ้วนเดินเข้ามาถึง แกก็โอบกอดทางด้านหลังของนายทูล แขนของพ่อตู้อ้วนสัมผัสร่างทำให้มีความรู้สึกเยือกเย็นไปทั้งตัว นายทูลจึงได้บอกกับพ่อตู้อ้วนว่า พ่อตู้อย่ากอดผมแน่นนัก เพราะผมเย็นและหายใจไม่ออก พ่อตู้อ้วนจึงได้คลายมือออกหลวมๆ จากนั้นจึงได้ถามแกว่า พ่อตู้มานี่ทำไม กุศลผลบุญพ่อตู้ทำมามาก ทำไมไม่ไปสวรรค์ พ่อตู้ได้กระซิบที่หูบอกนายทูลว่า ทูล ข้าเป็นห่วงห้องน้ำที่ยังไม่ได้สร้างเลย นายทูลจึงได้ถามไปว่าจะสร้างที่ไหน พ่อตู้อ้วนตอบว่าจะสร้างระหว่างกลางกุฏิสองหลังที่สร้างไว้แล้ว ท่านจึงบอกพ่อตู้อ้วนไปว่าไม่ยากดอก วันพรุ่งนี้ผมจะไปบอกแม่แสนพ่อแสน และญาติที่บ้านค้อทุกคน เพื่อให้พวกเขามาสร้างส้วมตามความประสงค์ของพ่อตู้ให้เร็วที่สุด ขอให้พ่อตู้คอยรับอนุโมทนาในการสร้างส้วมถวายวัดก็แล้วกัน เออ ขอบใจนะทูล ข้าจะรอคอยอยู่บริเวณนี้แหละ จากนั้นพ่อตู้อ้วนก็ปล่อยมือแล้วก็เดินจากไป จิตของนายทูลก็ได้ถอนออกจากสมาธิณขณะนั้นพอดี เมื่อถอนจิตออกมาแล้ว ก็มาพิจารณาในเรื่องของนิมิตอย่างละเอียด จึงมีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน กระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่ จึงได้เดินทางไปเล่าให้พ่อแสนแม่แสนฟัง ในเรื่องราวของพ่อตู้อ้วนมาปรากฏในนิมิตและบอกเรื่องการสร้างส้วม พ่อแสนแม่แสนฟังแล้วก็ตกตะลึง แล้วก็พูดว่า เคยได้ยินพ่อตู้อ้วนพูดอยากสร้างส้วมถวายวัดอยู่เหมือนกัน นี่ถ้าทูลไม่มาบอกเล่าเรื่องนี้ก็คงลืมไปแล้ว ตัวของนายทูลเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเช่นกัน เพิ่งจะรู้จากพ่อตู้เมื่อคืนนี้เอง แล้วนายทูลก็บอกพ่อแสนแม่แสนให้รีบไปบ้านค้อไปบอกพวกญาติและลูกหลานทุกคน ให้รีบพากันสร้างส้วมให้เสร็จโดยเร็วภายในวันสองวัน เพราะพ่อตู้อ้วนรอรับบุญกุศลในการสร้างส้วมนี้อยู่ ซึ่งขณะนี้พ่อตู้อ้วนก็วนเวียนอยู่ระหว่างกุฏิสองหลัง เพียงแต่พวกเรามองด้วยตาเนื้อไม่เห็นเท่านั้น เมื่อพ่อแสนแม่แสนฟังแล้วก็รีบเดินทางไปบอกญาติพี่น้องเพื่อเกณฑ์คนและวัสดุก่อสร้างมาพร้อม ปรากฏว่ามีญาติพี่น้องเดินทางมาร่วมสร้างส้วมประมาณสามสิบคน พร้อมรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกเครื่องวัสดุก่อสร้างเดินทางมาที่วัด จากนั้นนายทูลก็ได้ไปชี้สถานที่ที่จะสร้างส้วมว่าอยู่ตรงตามที่พ่อตู้อ้วนบอก การก่อสร้างได้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดส้วมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และในวันรุ่งขึ้นเป็นวันพระสิบห้าค่ำ ลูกหลานได้พากันมาทำบุญถวายกุฏิและส้วม เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อตู้อ้วนเป็นอันเสร็จพิธี ในคืนวันนั้นนายทูลเองก็ได้ปฏิบัติภาวนาสมาธิตามปกติ พร้อมกับดำริว่าไม่รู้ว่าพ่อตู้อ้วนได้รับกองบุญที่ลูกหลานพากันอุทิศไปให้หรือเปล่าหนอ ครั้นจิตของนายทูลลงสู่สมาธิแล้ว ก็ได้นิมิตเห็นพ่อตู้อ้วนเดินมาหา ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ผิวพรรณผุดผ่อง เสื้อผ้าก็สวยสะอาดดี ราวกับเป็นคนละคนกับที่เห็นในตอนนั้น พ่อตู้อ้วนได้กล่าวว่า นี่ทูลเอ๋ย บัดนี้พ่อตู้อ้วนหมดห่วงแล้วนะ ถ้าทูลไม่ช่วยพ่อตู้ในครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าพ่อตู้จะเป็นเปรตอยู่ที่วัดแห่งนี้อีกนานสักเท่าไหร่ พ่อตู้ขอขอบใจที่ทูลได้ช่วยเหลือพ่อตู้ในครั้งนี้ด้วย ไม่เช่นนั้นพ่อตู้คงเป็นเปรตเฝ้าบริเวณที่จะสร้างส้วม ทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้อีกนานทีเดียว ขอให้ทูลได้บำเพ็ญบุญให้มากๆ การรักษาศีลภาวนาอย่าได้ขาด และอย่าลืมบอกเรื่องราวของพ่อตู้ให้ผู้อื่นฟังด้วยนะ ว่าอย่าได้ติดยึดอยู่กับสิ่งอะไรเลย เพราะใจจะมืดยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นๆ จะไม่ได้ไปสวรรค์เลย แล้วพ่อตู้อ้วนก็ได้กล่าวเป็นประโยคสุดท้ายว่า บัดนี้พ่อตู้อ้วนจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะ พูดจบร่างของพ่อตู้อ้วนก็ลอยขึ้นไปบนอากาศหายวับไปในหมู่เมฆ แล้วนายทูลก็ได้ถอนจิตออกจากสมาธิ แล้วพิจารณาเรื่องการยึดติดในวัตถุสมบัติว่า นี้เป็นความยินดีที่เหนียวแน่นมากมาย ยากที่จะรู้ตัว กำลังแห่งความหนักหน่วง จะเป็นลูกถ่วงภายในจิตใจอย่างมืดมิดทีเดียว บุญกุศลอื่นใดที่สร้างสมมาทำมาแล้ว สิ้นเงินสิ้นทองมามากมาย ในการก่อสร้างศาสนวัตถุถวายวัดวาอารามมากมายมหาศาลก็ตาม ในช่วงสุดท้ายของชีวิต ก่อนที่ดวงจิตจะออกจากร่างไป มันเป็นโค้งสุดท้ายของชีวิต ที่จะเบนเข็มทิศชี้ทางใจให้ได้เปลี่ยนไป ถ้าจิตใจติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จิตใจจะไม่ยอมถอนตัวจากสิ่งนั้น ถึงบุญกุศลที่ได้สร้างมาแล้วเท่าไหร่ไม่สำคัญ บุญกุศลนั้นจะผลักดันให้จิตได้หลุดออกจากการยึดติดนั้นไม่ได้เลย บุญกุศลนั้นก็จะไม่หายไปไหน ยังมีแฝงอยู่กับจิตใจนั่นเอง แต่กำลังของความยึดติดนั้นมีมากกว่า จึงทำให้จิตเกิดความลุ่มหลงในการยึดติดสิ่งนั้นจนลืมตัว ใจที่ยึดติดอยู่นานเท่าใด ก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์หลายอย่าง ใจบางคนกลับใจได้ช้า ใจบางคนกลับใจได้เร็ว ในเหตุที่ให้จิตได้ถอนตัวออกจากความยึดมั่นถือมั่น ต้องพูดกันยาวมาก เพราะเหตุปัจจัยในการยึดมั่นถือมั่นนั้นไม่เหมือนกัน การหลงตัว การลืมตัวก็มีความตื้นลึกหนาบางต่างกันไป เพราะนิสัยของคนแตกต่างกัน ดังนั้นการยึดติดจึงมีอำนาจอยู่เหนือบุญเหนือกุศลทั้งหลาย ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกกับครอบครัวของพระอานนท์ว่า บุคคลในโลกนี้ที่จะไปสู่สุคติสวรรค์มีน้อยเท่ากับเขาโคเท่านั้น บุคคลที่ไม่ได้ไปเทียบกันได้ดุจขนโคทั้งตัว ดูสิว่าโคตัวหนึ่งนั้นมีเขามีขนมากต่างกันเลยทีเดียว นี้ก็เพราะความยึดติดของใจที่ฝังแน่นอยู่กับสิ่งที่เรารัก เพราะสิ่งที่เรายึดติดนั้นเป็นภพที่จะนำไปสู่ชาติคือความเกิดนั่นเอง ดังคำของปราชญ์ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าใจหนักไปในทางการสร้างบุญกุศลนั้น บุญกุศลก็จะพาใจไปสู่สวรรค์ ถ้าใจหนักไปในทางบาปอกุศล บาปอกุศลก็จะพาเราไปสู่อบายภูมิในทุกขติอย่างแน่นอน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวของพ่อตู้อ้วนที่นำเสนอไปนี้ จะเป็นคติสอนใจเตือนใจผู้รับฟังให้ได้เห็นโทษเห็นภัยของความยึดติดว่ามีโทษร้ายแรงเพียงใด แม้แต่บุญกุศลที่ทำไว้ตั้งหลายปีก็ยังสู้ความร้อนแรงของความยึดติดไม่ได้ ต้องกลายมาเป็นเปรตทนทุกข์ทรมาน เพราะความยึดติดนั้น ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ